สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องสุดนะครับทักทายกันนะครับผมกับคนข้างๆว่าพระเจ้ารักคุณนะครับพระเจ้า รักคุณนะครับ ครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ยังกลับมาร่วมนมัสการในเช้าวันสะบาโตร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ
เอเมน
ก่อนที่เราจะนำนมัสการนะครับอยากให้พี่น้อง เอ่อผ่อนคลายนะครับทำใจให้สบาย นะครับสารภาพบาปกับพระเจ้าเพื่อที่เราจะได้เข้าเฝ้าพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราร่วมกันอธิษฐาน นะครับร่วมกันอธิษฐานนะครับ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าสูงสุดนะครับ ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกข้าพเจ้าขอยกย่องนมัสการสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงฤทธาศักดานุภาพทุกประการโอ้พระบิดาเจ้าข้า ขอความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่ในชั่วทุกชาติพันธุ์ ข้าพระองค์ขอสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และสรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจขอให้การนมัสการในเช้าวันนี้เป็นเกียรติแก่พระเจ้า และขอให้พี่น้องในสถานที่แห่งนี้ได้เข้าถึงพระเจ้าด้วยเถิด ข้าพระองค์ขอขอบคุณตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดประเด็นอะไรกับชีวิตก็แล้วแต่ พระเจ้าทรงมาทันเวลาเสมอ ทรงขจัดประเด็นต่างๆให้ออกชีวิตออกไปขจัดมารซาตานขจัดความเลวร้ายออกไปแล้ว และเสริมกำลังให้ข้าพระองค์ แข็งแกร่ง ดุจดังนกอินทรีสยายปีกอยู่เสมอ
เอเมน
ข้าพระองค์กราบนมัสการ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมน
อาเมน ครับ อ่ะร่วมกันนะครับ
เชิญพี่น้องยืนขึ้นนะครับ
เชิญยืนขึ้นครับ เชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ พระเจ้าเราดีตลอดเวลานะครับ พระเจ้าดีเสมอ พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บนเพลงสรรเสริญอยู่ในใจของฉันพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ใจพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บนเพลงสรรเสริญอยู่ในใจของฉันพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดมีแสงส่องใจพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา เดินผ่าน ภูเขามืดมน และปัญหามาลุมล้อมเรา อย่าได้กลัว พระองค์ทรงนำเรา และรักษาเราให้มั่นคง พระองค์ทรงสัญญา จะไม่ทอดทิ้งเรา หรือเพิกเฉยเรา และพระคำพระองค์นั้นจริงพระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจของฉันพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดมีแสงส่องใจพระเจ้าดีพระเจ้าดีพระเจ้าดี ตลอดเวลาก่อนเป็นคนบาป ก่อนเป็นคนบาป ไม่มีค่าเลย เพื่อพระเราบาป ยอมตาย เจิมเราด้วย วิญญาณบริสุทธิ์ เราจึงยืนยันและเป็นพยาน ว่าเรา เป็นนิรันดร์กาล และพระเมตตา ไม่เคยหมดสิ้นไปพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในบทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจของฉันพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในบท ที่มืดมีแสงส่องใจพระเจ้าดี พระเจ้าดีทรงแสนดีทรงแสนดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา อาเมน พระเจ้าเราดีเสมอดีตลอดเวลาครับ เรามาประกาศชัยชนะในพระนามพระเยซูกันต่อเลยครับ องค์พระวิญญาณ เปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองอยู่ท่ามกลางพวกเรา องค์จอมโยธา สิ่งแห่งยูดาห์ เราประกาศชัยในนามพระองค์พร้อมกัน ในพระนาม เราขอสั่งทำลายอำน จของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู องค์พระวิญญาณ พระวิญญาณ เปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองอยู่ท่ามกลางพวกเรา องค์จอมโยธา สิ่งแห่งยูดาห์ เราประกาศใช้ในนามพระองค์ ในพระนาม เราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซู เรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญโดยฤทธิ์อำนาจโดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซูในพระนามในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซู เรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู เราประกาศใช้ ในนามเยซู ในพระนามพระเยซู ประกาศชัยชนะ ทรงรักษาโรคหาย ทรงมีปาฏิหาริย์ต่างๆเพราะฉะนั้นเราจงมีความเชื่อในพระองค์กันเถิดครับพี่น้อง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง มีความเชื่อ มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ แต่สิ่งร้ายน้ำใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญา ที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มาร่วมใจ เชื่อในพระเยซูจงมีความเชื่อ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อมีความเชื่อในพระองค์เถิด องค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจ ของเราเข้าพึ่งพิงมีความเชื่อ มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายน้ำใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ดูคนนั้น ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซูดูคนนั้น ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มาร่วมใจ เชื่อใน พระเยซูมาร่วมใจมาร่วมใจเชื่อใน พระเยซู มาร่วมใจ เชื่อใน พระเยซู ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า และอยากจะรักจนสุดความคิด และวิญญาณชีวิตข้าต้องการขอได้รัก พระองค์ องค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคงยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงแต่รัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอพระองค์โปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเพียงเป็นของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า รัก มันคง เพราะรักวิเศษ เพราะรักวิเศษชนี้ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงแต่รักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอพระองค์โปรดสอน หัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์เพราะรักวิเศษ เพราะรักวิเศษชนี้ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงแต่รักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ให้โลกนี้ ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรัก แท้ใน พระองค์ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่น รักแท้ใน พระองค์ นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคนให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรานี่เป็นคำอธิษฐาน นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคนให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเราโปรดทรง โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัย ให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคนนี่เป็นคำอธิษฐาน นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้สัจจันของพระองค์เกิดในพวกเราโปรดทรงโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคนโปรดทรง โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยมีความหวังเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ถึงตามน้ำพระทัย ให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน ให้พระพร พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน ให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน ฮาเลลูยา ขอพระองค์โปรด อวยพรประเทศไทย โปรดอวยพรพี่น้องในสถานที่แห่งนี้โปรดอวยพรทุกๆคน ให้ได้เข้าถึงพระเจ้า ได้เข้าถึงถึงความรอดและขจัดปัญหา หมู่มารทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ในนมัสการเช้าวันนี้เราได้เข้าถึง แตะบัลลังก์ของพระผู้เป็นเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออวยพรให้ สัปดาห์ต่อไปไร้ซึ่ง ประเด็นที่จะเข้ามาในชีวิต ขอให้พระพรเต็มล้นทุกคน ลูกขออธิษฐาน ด้วยความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน